โอเคครับ เดี๋ยวเราลองใช้เป็น กระป๋อม เอ้ยไม่ใช่ กบยาง เอส ทู ครับ ลองตีหมายนี้ดู โอ้โหกัดแล้ว เต็มเต็ม โดนครับ ไม้เดียวเลย กัดกบยาง เอส ทู ครับ เรียบร้อยครับ ไม้เดียวครับ รู้เรื่องเลย นี่ครับ กบยาง เอส ทู ครับผม สีเทาครับตัวนี้ โอ้โหหมดแล้วรอบ นี่ครับ นี่สุดยอดมาก กบยาง เอส ทู ครับผม ปลาช่อนไฟที่สวย ว้าว ฝากผลงานด้วยครับ ก็ตรงนี้เป็นเอ่อ เป็นหมายที่น้ำมันท่วมขึ้นมาจากคลองครับ เป็นร่องสวนยูคานะครับเนี่ย แบบนี้เลย โอ้ สุดยอดมาก กบยาง เอส ทู สุดยอดมากครับผม